สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวสมุยกัน แต่วันนี้เราจะ ไปไหนกันบ้างเดี๋ยวรอชมกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะคะบ๊ายบาย เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเลยค่ะ วันนี้เรามาในธีมกินเจนะคะ <laughs> อุ้ยมีหนองบัวใช่ป่ะนั่นน่ะ
ไปกินยาบอดี้แกหมอเรือมันยาวเล่าเจ๋เมา
จุดนี้ใครเอฟให้เพื่อนอ่ะ มึงเอามันต้องผ่านโปรดิวเซอร์แบบมึงก่อน <laughs> มันต้องผ่านโปรดิวเซอร์อย่างมึงก่อนถึงเนียน
คุณลืมไปว่าโดนช่วงงานได้ปะ เฮ้ยได้อยู่นะ
โอ้เราไม่เอาไม่เอา
เหมือนมาอยู่เนี่ย
ดีหนังเกม ไม่จริงกูซื้อมาจาก
ไม่เพื่อนตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งอยู่ในเกียร์ยิบไปถึงน้องก็ดูจาก
สิบมันวันนี้ก็ให้สิบ
วันนี้10 เดือน10
ไม่ชัวร์ไอ้เกดชัวร์
ใส่ลูกพวงกันนะ
ตอนนี้ก็จะใกล้ถึงสมุยแล้วนะคะ เดินทางมาก็ชั่วโมงกว่าๆบรรยากาศดีมากเลยวันนี้
ธรรมดาก็ได้ สูง ค่ะผักสูงให้ขึ้นค่ะ ไม่พอกินจีบไหม
พี่เมย์กินอะไรคะ
พี่เมย์กินขนมกินอันนี้ค่ะ
ตักส่งให้ตรงนู้นต่อ
ข้าวมันไก่พิเศษค่ะแล้วก็ขนมจีบหนึ่งเข่งนะคะ
พี่พรทานอะไรคะ
พี่พรกินอะไรคะ
กินนี่ค่ะ กินเจค่ะ
ปอเปี๊ยะค่ะ
กินเจเจเป็นที่ฟู้ดหรือเปล่าคะ
ไม่บีมค่ะ
อืมอร่อยมากค่ะอันนี้นะคะ
อืมไหนพูดเหมือนโชเล่สิ
อืม
อืมอร่อย
อืมอร่อย อร่อย
อืม
พี่ปัดมากับใครคะ
โอ้ยน่าเป็น
อ๋อแล้วมากับช้าง
ไอเฟรนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ว่าจริงว่าเทวเทวานะคะ
กวนอู ไม่ตอนนี้เรามาแวะทานข้าวกันนะคะ
เดลิซ่าวะไม่เดี๋ยวเอาพี่งาม
กินแล้วเหรอ
อิ่มไหมคะ
เออ
อิ่มมากเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะอิ่มมากเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักนะคะ รอหนูด้วย พี่ลูกเกด เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันต่อเราจะไป
อันนี้วิดีโอเหรอ
ใช่ค่ะเราพักกันที่ไหนอะคะ
อยู่ในเป้าเป้าอยู่ในรถแล้ว
ที่อะไรไม่ทราบค่ะจำไม่ได้ เป็นคนจองนะคะแต่ว่าจำชื่อวิลล่าไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรา ไปรอดูกันที่พักกัน
เป็นไงบ้างคะที่พักของเรา
พี่ลูกเกด ทัวร์หน่อยค่ะ
โอเคไหมคะตอนนี้นะคะห้องพักของ เรานะคะจะมาอยู่ที่อะไรนะมึงที่
แต่ไม่มีแสงไปดูข้างนอกก็ได้
ห้องพักของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วิลล่าโนวาสมุย
อ้าวจม
เชิญผู้ชมดูวิวก่อนค่ะ
เกอยู่ห้องนี้
เปียกอยู่ข้างบนค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เกดไปห้องไหนต่อดีคะพี่ลูกเกด
ห้องของเราตรงนี้นะคะ จะเป็นวิลล่า6ห้องนอนนะคะ ข้างล่าง2ห้องนะคะ มาทัวร์กันค่ะ
อ๋อข้างบนสิ
ขอโชว์ที่ sea view ห้องแรกนะคะ ดัมแรม ดู sea view ของเราค่ะ
โอ้นำเหนือมากเลยค่ะ
วิวนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ
โอ้ย ดื้อจังเลย
ใช่ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพามาทัวร์ห้องน้ำนะคะ ริวๆห้องนี้ก็จะมีกุชชี่เล็กๆนะคะให้ตีฟองนะคะ
เออ
แล้วก็มีที่แต่งหน้านิดนึงนะคะ ต่อไปห้องที่2ค่ะ หลบค่ะ ห้องที่2นะคะ
ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ
อ๋อ ห้องนี้เดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่ะอันนี้จะเป็นโซนทานข้าวนะคะ
โอเค ค่ะเชิญทาน
แล้วก็ sea view ค่ะ ทานข้าวด้วย มองทะเลด้วย ต่อไปก็จะเป็นห้องสาวๆนะคะ ที่พักกันอยู่4ท่าน ก็จะมีเตียงเสริมให้ ห้องนี้ก็จะ sea view นะคะมีวิวทะเลเหมือนกันนะคะ
โอ้ย แสงดีมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะ sea view เล็กๆเราอยากนำเหนือห้องน้ำห้องนี้มากเลยค่ะ
อ๋อ ห้องไหนคะ
ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำโลกค่ะโลก
มีแต่ฉัน
ห้องนี้ใหญ่กว่าห้องนอนอีกค่ะ
โอ้ โอ้ย
โอ้ยแล้วถ้าบอกว่าเบื่อจากการเล่นน้ำทะเลหรือว่าเล่นน้ำสระนะคะ เราก็จะมาลงกุชชี่อ่างนี้นะคะก็ตีฟองตีฟองนะคะมาเล่นกุชชี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไป มาข้างบนกันดีกว่าค่ะ ถ้าอยากเล่นดนตรีไทยก็เคาะตรงนี้ได้เลยนะคะ
อันนี้ถ้าเกิดมีคนรูปแล้วถ้าเสียงดังอ่ะ
ก็มีบุญค่ะ
อ๋อ <laughs> มีบุญใช่ไหมคะ
ตรงนี้นะคะ ถ้าใครหิวข้าวเดี๋ยวนำเสนอห้องนี้ก่อนนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ นี่ค่ะ
โอ้ยดื้อ <laughs> beauty blogger คนใหม่อะ
โอเค ต่อไปตามมาข้างบนค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ขึ้นบันไดนิดนึงนะคะ sea view 6ห้องนะคะ เอา sea view 5ห้องค่ะ ห้องนึงไม่ sea view นะคะ
อ่า
อ๋อ นี่นะคะดูกันเลย จะมี1ห้อง 2ห้อง 3ห้องค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่ 4 ทั้งหมดข้างล่าง2ห้องบน4เป็น6ห้องนะคะ
อ๋อ
ขอชมที่ห้องที่4ก่อน ห้องที่ฉันเองนะคะ
โอเค
โอเค เข้ามาก็จะเป็นวิวนี้เลยค่ะ ไหนห้องพี่เกดอ่ะ วิวนี้ไงก็กล้าบอกว่าพี่เกดบอกห้องบนพี่เกดไม่มีกับจ้านะ
โอ้ยดีอ่ะ
ก็กาไม่อยากได้ห้องอะแต่กะไม่ได้อะพี่เกดไม่จองให้กา
พี่เกดไม่ได้จองเพราะว่าเราบอกว่าก็อยากได้ข้างล่าง
พี่เกดเปิดให้หน่อย เดี๋ยวนะ
พี่อามล็อกหรือเปล่า
นี่ไง
พี่เกดอะไม่จองให้กาน่ะ
กะว่าตักรีวิวห้องล่าง
ก็กาน่ะเกดไม่บอกเลยค่ะ
ห้องนี้อ่ะ
ไม่ได้วิ่ง
วิ่งวิ่งเดี๋ยวมันมีอีกลั่งอยู่ว่าถึงน้ำตรงนั้นตู้ เดี๋ยวกูวิ่งมาทางนี้แบบเนี้ย
ไปต่อค่ะพี่เกด
อ๋อเออนี่มันรู้กันได้เว้ย
เฮ้ยตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะ
พี่เกดแล้วพี่เกดแล้วห้องที่สี่
โทรศัพท์ไง
นี่ค่ะห้องน้ำนะคะ แล้วถ้าเรามากับแฟนหรือมากับคนรักนะคะดิวดิวแล้วเราก็ลงไปแช่น้ำอย่างนั้นเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
อันนี้พี่เกดภาพสัตว์ เขาเรียกว่าเป็น
อะไรกันครับ
ให้อาหารได้นะคะให้อาหารได้นะคะ
ไม่ได้ยิงอะไรสักไป
แล้วเปิดน้ำได้เลยนะคะ
เออได้
ให้อาหาร
ไปต่อ
เดี๋ยวจะได้ห้องลูกอีกได้เดี๋ยวจะได้ห้องลูก
ไปต่อค่ะพี่เกด
ห้อง
ไปต่อค่ะไปต่อค่ะ
ไปต่อนะคะ
นี่จริงๆพวกเราทั้งหมด
กว้าง
ห้องนี้เหรอคะห้องนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะมาปั๊มลูกโดยเฉพาะคู่นี้นะคะเราก็จะเป็นห้องแบบเตียง
อุ้ยดูหน้าดูหน้า
ห้องสบายนะคะแต่ห้องนี้
เปิดไฟเลยค่ะ
จะไม่ซีวิวนะคะ
อ๋ออันนี้ private ใช่ไหมคะ
จะเป็นห้องน้ำแบบ ต้องการให้ทุกคนมามีลูกอะค่ะอาบน้ำแบบ
โอ้โห
อาบด้วยกัน
อาบน้ำแบบ
คือแบบ public ใช่ไหมคะ
อาบน้ำแบบ คือแบบใช้ชีวิต
มีแบบนี้เลย
สามีภรรยาค่ะห้องนี้
แบบนี้เลยเหรอ
<laughs>
แบบนี้เลยเหรอได้เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นวิวต้นมะพร้าวนะคะเหมาะกับทะเลก็ต้องมีต้นมะพร้าวถูกไหมคะแล้วจะมีวิวต้นมะพร้าว
แล้วใคร ไม่ในห้องกว้างทุกห้องเลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้ห้องกว้างทุกห้อง
เนี่ยนี่เปิด แต่อย่างเดียวนะคะก็คือว่า complain อย่างหนึ่งก็คือที่จอดรถไม่โอเค
ใช
เขาบอกว่าที่จอดรถเรามา3
่
คันกัน
ใช่ไม่สำคัญแต่มันเป็นโค้ง
ห้องที่3นะคะ
ไม่โอเค
เชิญค่ะ
โอ้
ผู้หญิงค่ะ
รีวิวเหมือนกันนะคะเชิญค่ะ
แต่การที่แบบเนี้ย
มึงถ้ากูเห็นทางเข้ากูอยากกูได้ไหมกูได้หมด
มึงจริงถ้าเป็นยาริสและผู้หญิงขับอ่ะ
อ๋อห้องน้ำเราจะบอกว่าห้องพักของเรามีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะและห้องน้ำก็คือซีวิวเหมือนกันนะคะ
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะใครพักห้องนี้อะ
ห้องนี้จะเป็นของลูกปัดค่ะลูกปัดกับ
โอ้ยตายแล
จ่าออโท้ค่ะ
ว จ่าโทรเหรอ
ผู้หมวด
เออผู้หมวดผู้หมวด
อยู่ฮะห้องพี่เกดอันนี้ห้องพี่ปัด
โอ้
โอ้ ดูของเขาก่อนดูของเขาก่อน
เฮ้ยยังว่างอยู่นะ
เอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรเงี้ย
เขามีห้องน้ำแบบนี้
พี่ลูกเกด
อยากได้อ่างมาก
บนเตียงก็ดีริมระเบียงก็ได้เออ
ห้องของเขาก็เป็นซีวิวเหมือนกันนะคะ
เฮ้ยห้องนี้ก็ดีนะ
เชิญดูค่ะอ๋อ
โอ้ยดูทุกห้องเลยอ่ะ
สวยอยู่ ถ้ารบกันก็ผลักกันตรงนี้เนี่ย
เออ ไปค่ะ
ห้องน้ำนะคะ
อันนี้เป็นห้องสุดท้ายใช่ไหมคะพี่ลูกเกด
ใช่ค่ะห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายที่เราจองไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเป็นจากุซซี่เหมือนกันนะคะ ห้องน้ำอยากจะบอกว่าดีเหมือนห้องนอนอีกค่ะนอนได้เลย
เออใช่จริง
แล้วห้องข้างล่างนะคะชั้นอีกชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นใต้ดินนะคะ ห้องนั้นถ้าเรามีลูกหรือว่าเรามีเพื่อนมาเยอะกว่านี้เราก็จะเปิดแต่ว่าสมาชิกของเรามาแค่15 คนเราก็เปิดแค่6ห้อง ห้องข้างล่างนะคะ จะเป็นห้องที่ถ้าใครมีลูกก็จะมีแบบสนามเด็กเล่นข้างล่างเลยนะคะ ไปค่ะ
ปิดให้หน่อย
มันเมื่อกี้มันมี
ไปไหนต่อคะพี่ pookpiik
ไปห้องครัวยัง
โอเค แล้วพี่เกดจะมารีวิวเกี่ยวกับการเล่นน้ำพรุ่งนี้หรือว่าเล่นสระดีกว่านะคะวันนี้
ไม่ใช่ตอนเย็นเหรอคะ
ตอนเย็นค่ะตอนเย็นเดี๋ยวเรามารีวิวเกี่ยวกับการเล่นน้ำในอ่างแล้ววันนี้ขอปิดคลิปก่อนนะคะอ๋อยังไม่ปิดค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
อ้าวมึงวัดน้ำได้กูอีก
ให้เกียรตินำกล้องที่เคยฮักกัน ในที่มันเลียบไปในที่มันเลียบเพื่อนมันเลียบที่มันเลียบ ทีมโรงเรียนวัดพระเลียบ
ไอ้บุญไม่ไปน้ำเป็นมาปุ้ยเป็น
รู้เรื่องจัดชุดเรียบพร้อม
ไอ้บุญว่ายฉับเลยเลย
พวกมึงข่าวด่วน ด่วน30 นาทีที่แล้วพบฝรั่งเคสติดโควิด1 รายที่เกาะสมุย
ไม่
รัฐบาลเตรียมแถลง
ไม่อะเด็กกันไม่อะ
มาจากต่างประเทศแล้วอยู่ในไทยอ่ะ
จากนั้นวันที่ 17 ผู้ป่วยรายดังกล่าวเริ่มมีไข้ ไอ เสมหะ ปวดกล้ามเนื้อ หลังจากนั้นวันที่ 20 เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ก่อนออกจากโรงพยาบาลนู่นเลยกรุงเทพก่อนออกจากโรงพยาบาลในวันที่ 21 ระหว่างนั้นเก็บตัวอย่างส่งโควิดที่โรงพยาบาลเกาะสมุยเป็นบวก และยืนยันอีกครั้งที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ สุราษฎร์ธานีวันที่ 22 ส่งตัวเข้ารักษา ในห้องแยกโรงพยาบาลเกาะสมุย ขณะนี้อยู่ระหว่างการให้ยาต้านไวรัส
ก็คือยังไม่ได้เอามาเป็นบ้านใช่ไหม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุยให้ข้อมูลว่ามีกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงประกอบด้วยสามีและลูกชาย
ไม่ได้ข้าวเลยเลยกู
เบนบงอ่ะโซนนี้
เรียกอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวพี่เบนนะคะ
ได้เป็น
ถูกกับหมอยก่อน
พี่บอล คุณแม่ทำอะไรคะ เอ้ย breakfast เหรอคะ
บอยไปเขามีสักพัก ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะพี่เมย์
เบนอยู่ไหน
อ๋อ เราจะไปโกโก้แถมกันค่ะ เราจะไปหาโควิดกันค่ะ
เบนไปกับผีนุ่งมา
คุณเป็นใครคะ
นั่นไง
อร่อยไหมคะ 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 โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> เราไม่มีกุญแจเข้าบ้านนะคะทุกคนอุ๊ยตายแล้วของหล่น ใช่ค่ะ เราก็ยังนั่งคงรอความหวังกันอยู่ เย่ได้เข้าบ้านแล้ว เชิญค่ะทุกคน เสบียงเหรอคะ นี่ของเขา <laughs> ไม่โอเคไหม <laughs> เก็บหูหน่อยเก็บหูหน่อย <laughs> Good morning ทุกคนตื่นแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเบน7 โมงนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกัน ไปดำน้ำสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่ลูกเกด
เราจะไปไหนคะพี่ลิซ่า
เราจะไปดำน้ำ
ที่เกาะอะไรคะ
บ่อพุทธเลย 2 โลนี่ครับ
เฮ้ย จะไปเกาะไหนเดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันข้างหน้านะคะ
กูมองคิดว่ากูพูดอะไร
เกาะอะไรคะ
ก็อะไรแล้วเพื่อนบอก
ได้
เดี๋ยวรอดูนะคะ
ปิดปิด เอา
การไม่ตอก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะที่หาดลน
อะไรนะท่าเรือจะขึ้นเรือ
เราอยู่ที่ไหนคะพี่ซ่า
เราอยู่ท่าเรือท่าเรืออะไรนะคะพี่ ท่าเรือท้องกูดจ้ะตัวเองอันนี้คือเรือที่เราจะไปนะคะ
เราไปทางนี้ป่ะ เอาเที่ยวเพราะว่าพี่เกดอ่ะซื้อมาแบบ เปิดประทุนอ่ะ
อะไรอ่ะจักรยานยนต์เหรอ
ไม่ซื้อเรือมาแบบเปิดประทุนเรือแบบนั้นมันไม่โอเคเท่าไหร่ก็อยากให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศ ต้องถ่ายรูปยัง
อยู่บ้านอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ เรือยอชต์นะคะ
เรือส่วนตัว
แถวบ้านเรือยอชต์นะคะ
เรือยอชต์ค่ะ
เรือยอชต์ เรือยอชต์ที่สามารถไปยอดพร้าวได้อะค่ะ
ถ่ายวิดีโอแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปนู่นแล้วถึงลงหมายมั้งกันนะ
ได้เลยค่ะ
ได้
ได้เลยค่ะ
โอ้ขาดจริง
เกงขาลุกป่ะ
พี่อาร์มใส่กางเกงในเปล่า เอาพี่ถ่ายรูปพี่ก็โทษหมอเองนะพี่อาร์มไม่ต้องโทษให้เขา
พี่เบนทำอะไรอ่ะ นี่นะคะ โอ้ยน่ากินจังเลย เชฟพี่เบนนะคะ เชฟพี่ปุ้ยทำอะไรคะ
ตำมะละกอค่ะตำส้มตำยั่วๆค่ะ
โอ้ยยั่วยั่วบดบดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามารอดูส้มตำกัน โอ้ยอันนี้แบบคือบับบับบับ โอ้ว้าว โอ้ my god ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ไม่พร้อม ไม่พร้อมจะไปทำงาน ดูสภาพ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย